เมื่อบริบทของการเสพสื่อแทรกซึมเปลี่ยนรูปจากสื่อหลักดั้งเดิมที่มีไม่กี่แพลตฟอร์มนะครับอย่างเช่นทีวีวิทยุหรือหนังสือพิมพ์ก็ถูกสื่อใหม่ที่เข้ามาผ่านทางสังคมออนไลน์นะครับอย่างเช่น Twitter Facebook Line Instagram หรือแอปพลิเคชันต่างๆที่มีมากมายเนี่ยทำให้ผู้บริโภคเกิดการเสพติดในยุคของ Interactive ครับทำให้เกิดกระแสของการใช้สื่อที่มากขึ้นและเกิดการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้บริโภคมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับ
ปัจจุบันเครือข่ายสังคมออนไลน์ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตของคนรุ่นใหม่ โดยเป็นแหล่งรวมกลุ่มกันของผู้คนในลักษณะเครือข่ายหรือชุมชนเสมือน สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ทางสังคมในกลุ่มคนที่เป็นเพื่อน หรือกลุ่มคนที่มีความสนใจในสิ่งต่างๆร่วมกัน หรือกล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เครือข่ายสังคมออนไลน์มักถูกใช้เป็นแหล่งพบปะ ติดต่อสื่อสารระหว่างเพื่อนๆหรือคนรู้จัก หรือแม้แต่ใช้เป็นพื้นที่สาธารณะในการแบ่งปันข้อมูลต่างๆให้กับผู้คนที่อยู่ในชุมชน โดยผู้คนในชุมชนนั้นสามารถทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันได้
อ้าว ฮัลโหลการ์ด อ๋อ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือหนึ่งตัวอย่างของการใช้สื่อในปัจจุบันนะครับ อย่างเช่น FaceTime เนี่ยก็จะสะดวกสบายในการติดต่อสื่อสารมากยิ่งขึ้นครับผม อยู่ที่ว่าเราสามารถเลือกใช้ให้มันมีประโยชน์กับตัวเราได้มากน้อยแค่ไหนเท่านั้นเองครับ อย่างในปัจจุบันนะครับสื่อเนี่ยมีมากมายนะครับ การเข้าถึงนั้นก็ง่ายดายขึ้น ยุคนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นยุคของสังคมก้มหน้าที่แท้จริงครับ